เทเลอร์หวั่นฝันสลายยันไม่ประมาทดาวเหนือ แชมป์โลกดังจอร์จเทเลอร์ยันไม่ประมาทผู้ท้าชิงชาวไทย ดาวเหนือเด็ดขาด เพราะไม่อยากให้เกิดการช็อกโลกแพ้คาถิ่น ความฝันพังพินาศในการขึ้นป้องกันแชมป์โลกกับนักชกชาวไทย ในวันที่ 26 กันยายนนี้ที่ประเทศอังกฤษ ความเคลื่อนไหวของศึกชิงแชมป์โลก 3 สถาบันรุ่นจูเนียร์เวลเทอร์เวท 140 ปอนด์ของสหพันธ์มวยนานาชาติ IBF สมาคมมวยโลก WBA และเดอะริง ระหว่างดาวเหนือ เรือใบไข่มุกรองแชมป์โลกอันดับที่ 1 ของสหพันธ์มวยนานาชาติ IBF และอันดับที่ 12 ของสมาคมมวยโลก WBA กับจอร์จเทเลอร์ เจ้าของเข็มขัดแชมป์โลก WBA และ IBF ชาวสกอตแลนด์ โดยจะชกกันในวันที่ 26 กันยายนนี้ ตามเวลาในท้องถิ่น ซึ่งทางเดอะริงให้การรับรองให้เป็นการชิงเข็มขัดของเดอะริงด้วย ล่าสุดออกมาประกาศผ่านสื่อ BBC สกอตแลนด์ว่าตนเองจะเน้นและมุ่งมั่นกับศึกนี้เป็นพิเศษไม่มีประมาทหรือมองข้ามนักชกชาวไทยเป็นอันขาด โดยแชมป์โลกชาวสกอตแลนด์ได้กล่าวว่า หากผมประมาทแค่นิดเดียวก็อาจเกิดเหตุการณ์ช็อกโลกกับผมได้ เหมือนกับที่ดินเดียนไวท์นักชกความหวังของสกอตแลนด์ขึ้นชิงแชมป์โลกเฉพาะกาลรุ่นเฮฟวีเวท WBC แล้วพลาดโดนอเล็กซานเดอร์โพเวตกินจ้วงอัปเปอร์คัตหมัดเดียว ครั้งเดียวแพ้น็อกไปเลย ดังนั้นตอนนี้ผมจะโฟกัสไปที่ดาวเหนือคนเดียวเท่านั้น แม้ว่านักข่าวจะชอบถามผมถึงการขึ้นไปล้มแชมป์กับโฮเซ่รามิเรสหรือข้ามรุ่นไปชกรุ่นเวลเทอร์เวท 147 ปอนด์ดวลกับเทอร์เรนซ์คอฟอร์ดหรือแมนนี่ปาเกียวก็ตาม เรื่องนี้ยังอยู่ในเส้นทางและเป้าหมาย ตอนนี้ผมต้องโฟกัสที่ดาวเหนือคนเดียว ถ้าผมไม่ทำก็อาจเจอแบบเดียวกับดินเลียนไวซึ่งเขาอาจทำลายเป้าหมายความฝันทุกอย่างในอนาคตของผมให้พังหมดสิ้น ดาวเหนือประมาทไม่ได้แน่ เพราะเขามาชกเพื่อหวังแชมป์โลก มันเป็นโอกาสแรกของเขาที่จะทุ่มเททุกสิ่ง ดังนั้นผมไม่มีวันมองข้ามเขาไปเด็ดขาด จอร์จเทเลอร์กล่าว แชมป์โลกไร้พ่าย เจ้าของสถิติชนะรวด 16 ไฟ น็อก 12 ไฟนั่นเอง ข่าวที่ 2 ตามไปดูเวทีชิงแชมป์โลกของเพชรโกศลที่อินเทคโอซาก้า โดยเป็นศูนย์ประชุมและแสดงสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันตกของญี่ปุ่น และอยู่ในเขตซูมิโนเอะจังหวัดโอซาก้า แบ่งเป็น 6 หอ ซึ่งฮอ1ถึงฮอ4เป็นฮอขนาดเล็ก ฮอ5เป็นฮอขนาดกลาง แบ่งเป็น 2 โซน และฮอที่ 6 เป็นฮอขนาดใหญ่ที่สุด แบ่งเป็น 4 โซน ยังไม่ทราบรายละเอียดว่าเคียวงูจิ เพชรโกศลจะจัดที่ฮอไหน แต่เดาเอาเองว่าไม่ฮอ1ก็ฮอ2นั่นเอง ข่าวที่ 3 คอเนอร์ แม็กเกเกอร์ ถูกจับที่ประเทศฝรั่งเศส ข้อหากระทำอนาจารและคุกคามทางเพศ โดยมีรายงานข่าวว่าคอเนอร์ แม็กเกเกอร์ อดีตแชมป์2รุ่นของ UFC ได้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมระหว่างพักอยู่ที่เกาะคอร์ซิกาประเทศฝรั่งเศส หลังจากที่เจ้าตัวกระทำพฤติกรรมอนาจารและคุกคามทางเพศ ระหว่างอยู่ที่บาร์แห่งหนึ่ง โดยสื่อเมืองนอกได้ตีข่าวว่าได้เป็นการโชว์อวัยวะที่ไม่เหมาะสมออกมาในที่สาธารณะ เช่นอวัยวะเพศ ก้น และอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในกางเกงของผู้กระทำผิด โดยที่ในช่วงถูกจับกุมนั้นแม็กเกเกอร์กำลังอยู่ในช่วงเตรียมตัวปั่นจักรยานร่วมกับเจ้าหญิงแห่งโมนาโก จากเกาะคอร์ซิกาไปโมนาโก ซึ่งกินระยะทางประมาณ 180 กิโลเมตร และอาจใช้เวลาในการเดินทางยาวนานถึง 24 ชั่วโมงเลยทีเดียว ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้โครงการดังกล่าวได้ถูกยกเลิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง